สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม SunSay ในช่วง Sayรีวิวครับผม หนังที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับ เรียกได้ว่าสดๆร้อนๆกันเลยกับ Cruella นะครับ หนังเรื่องนี้เป็นที่พูดถึงอย่างมากนะครับ ตอนที่ตัวอย่างแรกถูกปล่อยออกมา มันน่าจะเป็นเพราะว่าโทนของหนังนี่มืดมน ผิดกับสไตล์ของดิสนีย์มากๆนะครับ มันทำให้คนอยากดูมากๆรวมถึงผมเองด้วยนะครับ งั้นคะแนนก่อนดูเรื่องนี้ที่ผมจะให้ก็คือ 3.5 ดาวครับ จริงๆผมอยากให้ 4 ดาวไปเลยนะครับ แต่ในชื่อของดิสนีย์เนี่ย ผมแอบคิดว่าเดี๋ยวมึงก็ dark ไม่สุดอีก เห็นมาหลายเรื่องนะครับที่พยายามจะ dark เนี่ย แต่สุดท้ายก็สดใสตามสไตล์ดิสนีย์เหมือนเดิมนะครับ ก่อนจะเข้ารีวิวนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มรีวิวกันเลย ขอพูดก่อนเลยนะครับว่าผมชอบเรื่องนี้มากครับ มันดีกว่าที่ผมคิดหลายอย่างมาก สิ่งแรกนะครับที่ต้องขอพูดถึงเลยคือนักแสดงครับผม ล่าสุดที่ผมดูมาลีฟิเซนต์ภาค2เนี่ยผมจำได้ว่าผมรู้สึกขัดใจกับตัวละครหลายตัวมากที่แบบ เอ๊ะมันแข็งๆไปอะไรหรือเปล่านะครับ แต่เรื่องนี้นะครับผมไม่มีปัญหาเลยแม้แต่นิดเดียว หลายๆคนเป็นนักแสดงแถวหน้าเนาะ อย่างเอมมาสโตนหรือว่าเอมมาท็อปสันก็2เอมมานี้ก็ สุดยอดแล้วครับ ต่อมาคือเรื่องของบทนะครับ ผมไม่เคยดู 101 ดัมเมเชียนเลยนะครับสักภาคแต่แอนิเมชันเคยดูครับ แต่ถ้าเป็นหนังเนี่ยผมไม่เคยดูเลยแม้แต่ภาคเดียวไม่ว่าจะเป็น 101 หรือ 102 อะไรนั่นนะ เวอร์ชันการ์ตูนนะผมเคยดู แต่ว่ามันก็เด็กมากเลยนะ ผมเด็กจนผมจำไม่ได้แล้วผมรู้ว่า Cruella เป็นตัวร้าย แต่เรื่องประวัติอะไรพวกนี้ ผมจำไม่ได้เลยนะครับ เท่ากับว่าผมไม่รู้จัก Cruella เลยก่อนจะดูหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วอาจจะมีคนถามว่าถ้าไม่รู้จักเธอล่ะ ดูได้ไหม ผมบอกเลยนะครับว่าได้ครับ แล้วไปดูเลยครับ พอคุณดูจบคุณจะรู้จักและเข้าใจเธอมากขึ้นนะครับ ผมไม่รู้ว่านี่เป็น ในหนังอะที่มันเป็นประวัตินู่นนี่นั่นมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าใครติดตาม Cruella หรือว่าติดตามดิสนีย์แบบ ฝั่งตัวร้ายมาเยอะนี่ช่วยบอกผมทีนะครับ ผมไม่รู้จริงๆว่าที่เห็นในหนังนั่นคือประวัติจริงๆของเธอใช่ไหม หรือว่าเขานำมาดัดแปลงใหม่ให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดูมีความเป็นคนมากขึ้นเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับ บทภาคนี้นะครับเขียนได้น่าสนใจมากนะครับ หนัง2ชั่วโมงกว่าๆแต่แทบจะไม่รู้สึกเบื่อเลย ดูเพลินๆแป๊บๆก็จบแล้วนะครับจบแบบ จบแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคือดูเพลินๆสนุกมากครับ หนังมันมีอะไรเล่าไปเรื่อยๆเล่าใหม่เรื่อยๆมันไม่ได้เล่าเรื่องเดิมทั้งเรื่อง ต้นเรื่องเป็นอย่างนี้ กลางเรื่องเป็นอีกแบบหนึ่งท้ายเรื่องก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันเป็นอย่างนี้ตลอดครับ เราจะได้เห็น Cruella ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เวอร์ชั่นที่ร้ายที่สุด แล้วก็เวอร์ชั่นที่เอาดีกับร้ายมาผสมกันแบบลงตัว เราจะได้เห็นแน่นอนแล้วผมว่า ผมอินนะ ผมอินกับตัวละครนี้มากๆเลยนะ ผมชอบมากเลย ผมว่า Cruella เวอร์ชั่นของเอมมาสโตนเนี่ยจะกลายเป็นอีกหนึ่งภาพจำแน่นอนครับ ผมรู้สึกว่า ไม่รู้แต่ผมอินกับ Cruella เวอร์ชันนี้นะ ต่อมานะครับมากันที่เรื่องของเสียงนะครับ เรื่องเสียงนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะสำหรับดิสนีย์ เสียงพากย์ไม่ว่าจะเป็นซับไทยพากย์ไทยอะไรพวกนี้ เรื่องเสียงนะครับ ผมบอกเลยว่าผมดูซับนะครับ คือหนังดิสนีย์เนี่ยผมอะเชื่อมั่นในพากย์ไทยนะ หลาย ๆ เรื่องผมดูพากย์ไทยได้นะ แต่เรื่องนี้ผมอยากดูซับ จริง ๆ ส่วนมากถ้าเลือกได้ผมก็ดูซับ เพราะด้วยเพลงด้วยอะไรผมอยากฟังเป็นภาษาอังกฤษมากกว่านะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ว่าคนพากย์ไทยพากย์ไม่ดีนะ แต่ว่า เนื้อเพลงอ่ะเขาทำมาเพื่อแบบคำของภาษาอังกฤษมันดูฟังเพราะกว่าภาษาไทย ไม่ใช่ว่าภาษาไทยไม่เพราะนะฮะแต่หมายถึงคำที่เขาใช้อ่ะพอต้องมาดัดเป็นภาษาไทยอ่ะ มันฟังขัดหูอ่ะเข้าใจไหมฮะ ผมว่าคนดูน่าจะเข้าใจนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่หนัง musical นะครับ ไม่ใช่หนังที่จะเอาเพลงมาเล่าเรื่อง แต่ ถึงจะอย่างนั้นก็มีเพลงมาประกอบแต่ละซีนเยอะมาก ทั้งเรื่องครับทุกซีนแทบจะมีเพลงแบบ เพลงเป็นซาวด์แทร็กขึ้นมาเรื่อยๆ ตลอดประกอบฉากนะครับ เหมือนซะว่าเพลงเนี่ยเป็นตัวแทนความรู้สึกของตัว Cruella เอง ก็ มันก็จะเป็นเพลงเก่าๆเนาะแล้วผมก็ รู้จักหลายเพลงว่าผมก็ชอบฟังเพลงแนวนั้น แนวแบบมันจะมีความร็อกๆพังๆหน่อยอะ ในยุคเก่าๆนะครับ ซึ่งผมก็ฟังเยอะแล้วก็รู้จักหลายเพลงในหนังเรื่องนี้นะครับทำให้ผมอินนะกับเพลงที่เขาใช้ก็โอเคครับ เรื่องนี้ผมผ่านเลย ต่อมาที่ผมอยากรู้ อันเนี้ยผมอยากรู้มากเลย ผมดูซับ พอดูซับจบอ่ะ ผมก็ลองไปดูพากย์ไทยแบบคร่าวๆ ผมว่ามันไม่แย่ขนาดนั้นนะ แต่ก็ยังไม่ดี เสียงพี่คริสหอวังเนี่ยมีความแหบนะ มีความแหบเหมือนเวอร์ชันซับที่ผมดูเลย เหมือนเสียงเอมม่าเลย แต่ผมไม่สามารถตอบได้จริง ๆ ว่ามันขาดอะไร ผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่ดีอ่ะ มันขาดอะไรสักอย่าง แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะ ใครนะครับ คนไหนที่ดูพากย์ไทย ดูพากย์ไทยทั้งเรื่องนะครับ แล้วมีความคิดเห็นยังไงกับพากย์ไทยก็มาแชร์กันได้นะครับ ว่าดีไม่ดีพี่คริส โดยรวมดูจนจบเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าผมก็ดูไม่ครบนะครับ ผมก็ดูแบบ ดูเป็นซีนๆว่าเออซีนนี้เขาพากย์ซีนอารมณ์พากย์ดีไหมอะไรเงี้ย ถ้าใครดูทั้งเรื่องนี้ช่วยมา บอกกันด้วยนะครับ ว่าดีไม่ดียังไง ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ Cruella ผมรู้สึกเสียดายนิดๆนะที่ไม่ได้ไปดูในโรงภาพยนตร์ มันอาจจะได้คะแนนมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้าผมดูในโรงภาพยนตร์นะครับ แต่ผมก็ดีใจที่ได้ดูสักทีนะครับ ต่อให้ดูใน Disney Plus ก็เถอะ โดยรวมนะครับ ผมว่าผมชอบมากนะ อาจจะเป็นอีกหนึ่งหนังดิสนีย์ที่ผมว่าติด top 10 ในดวงใจผมได้เลย อาจจะมีบางช่วงที่มันไม่สมเหตุสมผลนะครับ แต่มันจริงๆมันก็มีทุกเรื่องอะเนาะไม่ว่าจะเป็นของดิสนีย์หรือว่าหนังอะไรมันมีทุกเรื่องนะครับไอ้ความไม่สมเหตุไม่สมผลอะ แต่เรื่องนี้ก็ไม่มากนะ มันก็น่าคุยอยู่ว่ามันใช่หรือไม่อะไอ้ณซีนนั้นมันควรจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า มันก็มีช่วงแบบนั้น แต่ว่า ผมว่ามันถูๆไถๆได้ไม่แย่มากนะครับ พอข้ามไปได้ไม่ได้ขัดใจอะไรขนาดนั้น ความ dark ความ dark อันนี้ต้องพูดถึงเลยความ dark ผมอะคาดหวังว่าความ dark ไม่มาก คิดว่ามันคงแบบ เหมือนมาลีฟิเซนต์อะมาลีฟิเซนต์เหมือนจะ dark นะ แต่ถ้าดูดีๆมันก็ดิสนีย์ใช่ดิสนีย์เรายังรู้สึกว่ามันคือดิสนีย์อะ มันมีส่วนที่ dark ด้วยแบบสีด้วยอะไร เพราะว่าตัวมาเลฟิเซนต์เขาธีมหลักเขาเป็นสีดำไงเราก็จะรู้สึกว่าโอเคมีความ dark แต่บทก็ไม่ได้ dark ขนาดนั้นนะมาเลฟิเซนต์อะ ไม่ได้รู้สึกแบบร้ายแรงก็เด็กยังดูได้อยู่ยังรู้สึกว่าอ้าวก็ดิสนีย์โอเค แต่เรื่องนี้นะครับผมว่าบทร้ายแรงอยู่นะ ทั้งคำพูดคำจา character ตัวละครอะไรพวกนี้ผมว่าหลาย ๆ อย่างมันใช้ภาพที่แบบเอ้ยผมว่ามันรุนแรงว่ะ ผมว่ารุนแรงนะ dark นะ ซึ่งผมผ่านแล้วผมชอบมาก ถ้าไม่บอกว่านี่คือหนังดิสนีย์ผมว่า กลิ่นอายของดิสนีย์จางละ เรารู้สึกได้เลยว่าจางไปเยอะ อย่างล่าสุดที่ผมได้ดูเจ้าหญิงองค์ล่าสุดชื่ออะไรนะ ลายาใช่ไหมที่พี่ยาย่าภาคอะผมดูลายาแล้วผมก็รู้สึกว่า เหมือนดิสนีย์พยายามจะทำอะไรสักอย่าง ลายาผมดูจบผมรู้สึกว่ากลิ่นความเป็นดิสนีย์มันหายไปเยอะเหมือนกันนะแต่ถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่นะ การที่ความเป็นดิสนีย์หายไปมันไม่ได้ทำให้หนังแย่ผมว่าลายาสนุกด้วย ดูแล้วเราอินว่ะอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้ก็เป็นประมาณนั้นนะครับผมรู้สึกว่ากลิ่นอายของความเป็นดิสนีย์มันจางลงไปเยอะ มันจางแต่ว่ามันไม่ใช่ข้อเสียไงครับ มันไม่ใช่ข้อดีด้วยมันแค่เป็นหนทางใหม่ที่ทำได้ดีในเรื่องนี้นะครับเรื่องหน้าอาจจะกลับสู่หวนคืนสู่เหย้าดิสนีย์เหมือนเดิม อาจจะกลับเป็น musical นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแต่นะเรื่องนี้ผมชอบนะ ผมชอบมากๆเลยนะครับ งั้นเรามาเข้าคะแนนหลังดูเลยดีกว่านะครับ คะแนนก่อนดูผมให้ไว้ที่ 3.5 ใช่ไหมครับคะแนนก่อนดู นั่นคือความคาดหวังครับ 3.5 งั้นคะแนนหลังดูผมขอให้ไว้ที่ 4 ดาวครับผม ไปรับชมกันได้แล้วนะครับใน Disney Plus นะครับใครดูแล้วก็มาแลกรีวิวกันได้นะผมก็อยากรู้ว่า พวกคุณชอบหรือไม่ชอบคนดูแล้วจะดีไม่ดีหรือภาคไทยที่ผมถามไปว่ามันดีไหมใครที่ดูก็เม้นแชร์แลกรีวิวกันได้นะครับ ส่วนวันนี้ผม SunSay ขอ say goodbye ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ส่วนวันนี้บายบุยครับ